เกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้เป็นเกียร์ที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันเป็นอย่างมาก โดยระบบเกียร์จะทำหน้าที่เปลี่ยนตำแหน่งของเกียร์ให้เหมาะสมตามความเร็วและน้ำหนัก มีโหมดต่างๆ ที่ตอบสนองการขับขี่ได้อย่างทันใจ ซึ่งในการเปลี่ยนเกียร์จะให้ความรู้สึกนุ่มนวลและไม่ต้องคอยเหยียบคลัตช์เหมือนเกียร์ธรรมดา จึงทำให้ใช้งานได้ง่ายและสะดวกสบาย แต่ด้วยการทำงานของระบบเกียร์ที่มีความซับซ้อน ผู้ขับขี่จึงควรดูแลรักษาชุดเกียร์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ชุดเกียร์มีอายุการใช้งานที่ยาวนานค่ะ เกียร์ AT และ CVT ต่างกันอย่างไร ควรใช้น้ำมันแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เกียร์ AT คือระบบเกียร์อัตโนมัติแบบเฟืองแพลนเนตารี่ที่ทำงานร่วมกับแผ่นคลัตช์เปียก โดยอาศัยแรงดันของน้ำมันเกียร์เพื่อไปดันลูกสูบคลัตช์และเปลี่ยนอัตราทดของเกียร์ด้วยชุดเฟืองแพลนเนตารี่ ข้อดีของเกียร์ AT คือ สามารถทนต่อแรงบิดได้สูงกว่า มีความทนทานกว่า และมีพละกำลังมากกว่าเกียร์ CVT แนะนำควรใช้น้ำมันเกียร์อัตโนมัติประเภท ATF โดยดูตามที่คู่มือรถยนต์ระบุว่าควรเลือกน้ำมันเกียร์ที่มีมาตรฐานระดับใด เช่น รถยนต์มาตรฐาน Dexron 3 ควรเลือกน้ำมันเกียร์ Aisin AFW Plus และรถยุโรปหรืออเมริกัน มาตรฐาน Dexron 6 ควรเลือกน้ำมันเกียร์ Aisin AFW 6 เป็นต้นค่ะ เกียร์ CVT คือระบบเกียร์อัตโนมัติแบบแปรผันต่อเนื่อง ซึ่งจะใช้สายพานที่หมุนอยู่บนผู้เล่เป็นตัวกลางในการส่งถ่ายกำลัง และปรับเปลี่ยนอัตราทดอย่างต่อเนื่อง โดยการไล่เกียร์ไปตามรอบอัตราเร่งของรถ และคำนวณให้เหมาะสมกับรอบความเร็วทำให้ไม่รู้สึกถึงแรงกระตุกเวลาเปลี่ยนเกียร์ ข้อดีของเกียร์ CVT คือ สามารถเร่งความเร็วได้อย่างราบรื่น ช่วยรักษารอบเครื่องยนต์ และประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงมากกว่าเกียร์ AT ค่ะ แนะนำควรใช้น้ำมันเกียร์อัตโนมัติประเภท CVT กับรถที่มีระบบเกียร์อัตโนมัติแบบแปรผันต่อเนื่องเท่านั้น เช่นน้ำมันเกียร์อัตโนมัติ Aisin CFEX เป็นต้นค่ะ น้ำมันเกียร์อัตโนมัติ Aisin คุณภาพระดับพรีเมียม โดยผู้ผลิตชุดเกียร์อัตโนมัติชั้นนำของโลก เป็นน้ำมันสังเคราะห์แท้ 100%มีประสิทธิภาพสูง ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ ได้รับการยอมรับตามมาตรฐานโรงงานประกอบรถยนต์ และสูตรตามความเหมาะสมของรถยนต์แต่ละรุ่น แนะนำควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ทุกๆ 40,000 กิโลเมตรหรือทุกๆ 2 ปีขึ้นอยู่กับการใช้งานค่ะ